สรุปผลการแข่งขันศึกท่อน้ำไทยมวยไทยเกียรติเพชร ที เค โอ สนามมวยเวทีราชดำเนิน วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผลคู่ที่หนึ่ง เพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็ก สี่พลังฝ่ายแดง ชนะคะแนนฮาดิส ส.จิตรสนองชาติ ผลคู่สองครับ ประกายเพชร ทรงเดชรถบ้านฝ่ายน้ำเงิน ชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋ง ส.รุ่งศักดิ์ ผลคู่สามครับ เพชรดำชอโคโยฮะอีซูซุฝ่ายน้ำเงิน ชนะ ที เค โอ บรูโน่บังมัดของตันยกที่สอง ผลคู่ที่สี่ครับ เพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดฝ่ายน้ำเงิน ชนะ ที เค โอ สุดหล่อสจโต้งปราจีนยกที่สามครับ ปิดท้ายคู่เอกศึก ที เค โอ ท่อน้ำไทย มวยไทยเกียรติเพชรครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันเป็นประจำครับ สรุปผลการแข่งขันทุกศึกทุกสาย กดติดตามเอาไว้ไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขผู้สุคน เจอกันคลิปต่อไปครับ